เปรียบเทียบกันชัดๆซาบะจีนกับซาบะนอร์เวย์ต่างกันขนาดไหนจะเป็นกล่องหน้าตาประมาณนี้
ใช่ครับไซส์10กิโลกรัม
สลากนี่ไง Frozen Pacific Mackerel ก็คือเป็นปลาที่จับในน่านน้ำแอตแลนติก
มันสามารถสืบไปถึงพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ของปลาตัวนี้ได้เลย
เชฟรู้หรือยังว่าอันไหนคือของประเทศอะไร
ดูออกครับดูออกใช่ครับ
คือออก แต่ผมไม่รู้นะบอกไว้ก่อนนะ
<laughs> ใช่ใช่ครับ
ร้านนี้ทำซาบะดองอร่อยนะ หนังมีการเบิร์นไฟมาแล้วมีความเปรี้ยวเค็มกำลังดี ก็อร่อยนะ
<laughs>
แน่นแต่นุ่ม โทษนะ <laughs> กรอบด้วยยังไม่ได้เข้าปากเลย สวัสดีครับกลับมากันนะครับกับกันหัวเด็ด Channel นะครับวันนี้ได้รับคำเชิญจากรุ่นพี่ของเรามาที่ร้านอาหารญี่ปุ่นร้านหนึ่งนะฮะชื่อว่า Sushi Hana นะอันนี้ spoil เลยเนาะ <laughs> คือต้องบอกอย่างนี้ครับว่ารุ่นพี่ของผมคนเนี้ยเขาเป็นคนชอบกินปลาเนาะและหนึ่งในปลาที่เขาชอบกินเนี่ยคือซาบะแล้วเขาก็บอกผมว่าเฮ้ยรู้ไหมว่าซาบะเนี่ยมันต่างกันนะซาบะจีนกับซาบะนอร์เวย์คนละเรื่องกันเลยแล้วก็แบบมันมีด้วยเหรอวะซาบะจีนเพราะฉะนั้นคลิปนี้นะครับก็จะมาทำคอนเทนต์เปรียบเทียบกันชัดๆซาบะจีนกับซาบะนอร์เวย์ต่างกันขนาดไหนมาดูกันอยากรู้แล้วเหมือนกันว่าเป็นยังไงไปหิวละตอนนี้เราก็อยู่ในบริเวณร้าน Sushi Hana นะครับที่พี่เจ้าของร้านเขาชวนเรามาแต่เจ้าของร้านไม่อยู่ <laughs> ก็คืออยู่แต่พี่เชฟสวัสดีครับพี่เชฟสวัสดีครับพี่เชัฟ
สวัสดีคร บผม
พี่กันชื่อพี่กันเหมือนกันนะเจ้าของร้านซูชิฮานะนะเขาก็บอกผมว่าเนี่ยรู้เปล่าว่าซาบะเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะน้องมันมีซาบะจีนซาบะนอร์เวย์ซาบะญี่ปุ่นแล้วก็แบบมีซาบะจีนด้วยเหรอ
ครับ <laughs> ใช่ใช่ครับ มีครับมีใช่ครับปลาซาบะที่เราเห็นในท้องตลาดประเทศไทยเนี่ยจีนนี่คือเป็นส่วนใหญ่ เลยนะครับ
เดี๋ยวนะพี่
ใช่
คือไอ้ที่เรากินส่วนใหญ่คืออย่างนี้พี่ต้องบอกอย่างนี้เกริ่นนิดนึงส่วนตัวชอบซาบะดองนะก็จะมีบางร้านที่แบบไม่อร่อยเลยบางร้านที่แบบถูกปากเรามากก็คือจะบอกว่าจริงๆซาบะส่วนใหญ่ที่อยู่ในไทยเป็นซาบะจีน
ใช่ครับเรียกว่าตามท้องตลาดทั้งหมดนะครับรวมถึงตั้งแต่เกรดบนเกรดล่างทั้งหมดเนี่ย
อ่าฮะ
ปริมาณที่มากที่สุดในไทยคือของจีนปลาซาบะจริงๆอ่ะมันจะมีแหล่งที่มาอยู่2หน้าน้ำคือน่านน้ำแอตแลนติกและก็น่านน้ำแปซิฟิก
อ่าฮะ ครับ อ๋อ
นะครับของจีนที่ใกล้เราก็จะเป็นของแปซิฟิก
คือปลาซาบะเหมือนกันแต่คนละแหล่งน้ำกัน
ใช่ครับ
แล้วรสชาติมันต่างกัน
ต่างกันมากครับทีนี้ก็เป็นเรื่องของ คุณภาพที่มันแตกต่างกันซึ่งของเราใช้เป็นของปลาซาบะจากแอตแลนติก
อ่าฮะ
นะครับด้วยน้ำที่หลักการง่ายๆเลยน้ำเย็น
อ่าฮะ ครับ
ครับปลาก็สร้างไขมัน
อ่าฮะ
นะครับทำให้รสชาติดีกว่า
ของพี่นี่คือรับมาจาก
อ่า เป็นของแอตแลนติกนำเข้าจากประเทศนอร์เวย์เขาจับในช่วงที่ดีที่สุดเท่านั้นคือช่วงเดือน9ถึงเดือน 11มันเป็นช่วงที่ปลา
อ่า ฮะ ครับ
จะไปวางไข่
สะสมไขมันเพื่อวางไข่
ใช่ครับ
อ่าราคามันต่างกันไหมพี่
ราคาของแอตแลนติกนอร์เวย์จะค่อนข้างสูงที่สุดต่างกันประมาณอย่างของนอร์เวย์กับของจีนเนี่ยคือ1เท่าตัว
อ่าฮะ ไอ้ที่มันต่างกันเท่าตัวเนี่ยพี่ทำไมมันถึงได้ต่างกันขนาดเนี้ยซาบะจีนกับซาบะนอร์เวย์
ก็จริงๆแล้วอ่ะปลาซาบะของจีนเนี่ย มีที่ชาวประมงไปจับจากแอตแลนติกก็มีนะครับ
อ่า
แต่ว่าก็จะข้ามกลับมาทำที่โรงงานของจีน
เอ้า
ใช่
ทำไมแล้วมันไม่แพงกว่าพี่อย่างนี้
แต่ว่าด้วยค่าแรงของทางจีนแล้วปากีสถานอะไรพวกเนี้ยค่าการจัดการเขามันถูกกว่า
อ๋อ
ใช่แต่ซึ่งแตกต่างกับของแอตแลนติกนอร์เวย์ที่เราใช้เนี่ย
ครับ
คือเขายกระดับการเลี้ยงการเพาะพันธุ์มันเป็นอุตสาหกรรมโรงงานที่แบบใหญ่โตแล้ว
อ่าเข้าใจครับก็คือเอาง่ายๆหลักๆเลยคือต่อให้จับจากแอตแลนติกแต่ว่า
ดีมากครับใช่
นั่งเรือไปจีนยังค่าแรงถูกกว่าที่นอร์เวย์
อ่า ที่ผมมีโอกาสได้ไปศึกษาแล้วก็เห็นตามที่ได้ไปเรียนไป training มาอะไรเงี้ย
ครับผม
ใช่ครับครับผม
มีตัวอย่างให้ดูไหมพี่
วันนี้เรามีพวกตั้งแต่ packaging มาให้ดูเลยว่าการที่เรารับเข้ามาเนี่ยหน้าตามเป็นยังไง
อือฮึ อ่ะอันนี้คือ
ใช่ครับตัวนี้เป็นกล่อง packaging ของ แปซิฟิกครับซึ่งเป็นซาบะของจีน
จะเป็นกล่องหน้าตาประมาณนี้
ใช่ครับไซส์10กิโลกรัม
สลากอันนี้คือสลากใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
มันเลือนมากเลยมันดูไม่ออกมาจากประเทศอะไรพี่
ใช่ครับ
แต่มันก็เขียนว่านี่ไง Frozen Pacific Mackerel เห็นปะ เออจริงด้วยเป็น Pacific Mackerel
กล่องของนอร์เวย์ก็จะมาประมาณนี้
โอ้ อันนี้กล่องนอร์เวย์
ใช่ครับ
กล่องเขาดูดีนะอ๋อนี่ไงสลากมีบอกด้วยว่ามาจากนอร์เวย์นะฮะนี่ Country of Origin
เนี่ย ครับ
Caught in North East Atlantic ก็คือเป็นปลาที่จับในน่านน้ำแอตแลนติก
คือผมมีโอกาสได้ไปแบบเรียนเรื่อง ปลาซาบะของนอร์เวย์มาเขาสอนดูแม้กระทั่งว่าในฉลากตรงเนี้ยเขาไม่ได้เขียนมาเพื่อให้มันดูสวยงามธรรมดาเช็คล็อตทุกสิ่งทุกอย่างย้อนกลับไปถึงโรงงานได้เลย
อือฮึ อ่ะนี่ไงอย่างตัวนี้ก็คือวันที่จับใช่ไหม
ใช่ครับ
21 เดือน9 2024 เดือนกันยาก็คือเดือนที่ปลาเริ่มสะสมไขมันเพื่อจะวางไข่
ใช่ใช่ อยากจะพูดเรื่องของฉลากของนอร์เวย์
อ่าฮะ
ใช่เพราะเราเลือกใช้ฉลากของนอร์เวย์เนี่ย
ครับ อ่าก็คือเดือนที่ปลาอร่อยที่สุดพี่มีให้ชิมไหม
วันนี้ผมมีเตรียมไว้ให้ test ทั้ง2แบบเลยใช่ของทั้งแปซิฟิกและแอตแลนติกเลยเดี๋ยวจะไม่บอกนะครับว่ายังไงเดี๋ยวพี่กันลองชิมดู
อ่าฮะ อ่าฮะ ดี มาอันนี้บอกเลยนะว่าไม่ได้มีการเตรียมกันนะครับอันนี้ยืนยันเลยนะครับเดี๋ยวให้พี่เชฟเอามาเสิร์ฟแล้วเดี๋ยวมาชิมเทียบกันเลยมาดูกันขอเริ่มด้วยซาบะดอง
<laughs> ครับผม ยืนยัน ได้ครับ ได้ครับผมโอเคครับ
นะครับผมขอบคุณนะครับเอามาแล้วโอเค
ครับอันนี้ไม่ได้
โอเค
test แต่พี่กันนะครับนี่เชฟนั่งอยู่นี้ก็น่าจะโดนด้วยนะครับ
อ่ะมาไม่เป็นไรครับ
<laughs> ไม่รู้เหมือนกันครับว่าจานไหนเป็นจานไหน
แล้วถ้าผมชอบซาบะจีนมากกว่าทำไงพี่
<laughs> ก็ แล้วแต่ชอบเลยครับความอร่อยแต่ผมเชื่อว่ามันชัดเจนเพราะผมมีโอกาสได้ชิมมาบ้างแล้ว
โอเค เชฟรู้หรือยังว่าอันไหนคือของประเทศอะไร
ดูออกครับดูออกใช่ครับ
ดูออกแต่ผมไม่รู้นะบอกไว้ก่อนอ่ะงั้นผมขอชิมอันนี้ก่อนแล้วกันคือต้องบอกว่าทั้งเนื้อทั้งอะไรทุกอย่างมันดูไม่ต่างกันเลยอะมันเลยดูมันดูยากอ่ะมาผมเริ่มจานดำก่อนนะ
<laughs> ใช่ใช่ครับ
ร้านนี้ทำซาบะดองอร่อยนะ หนังมีการ burn ไฟมาแล้วมีความเปรี้ยวเค็มกำลังดี ทีนี้อันหนึ่งจานขาว มันมีเรื่องของรสที่จัดกว่านะฮะกับรสที่รู้สึกว่ามัน fatty กว่านะฮะตัวเนี้ย รสจะจัดกว่าตัวเนี้ย fatty กว่าเฉลยได้ไหม
เฉลยคือตัวนี้ครับตัวนี้เป็นซาบะจากแอตแลนติกนอร์เวย์
นอร์เวย์
ใช่ครับผม
ส่วนอันนี้คือ
เป็นแปซิฟิกที่เป็นนำเข้าจากจีน
นี่ก็ตัวเองก็ลุ้นเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> คือ
<laughs>
การดองปลาเนี่ยถ้าดองแล้วมันเข้าเนื้อปลามีมันเยอะมันจะเข้าเนื้อยากกว่า
ใช่ครับ
อย่างโอโทโร่อะไรพวกนี้สมัยก่อนคือเขา เฟี้ยงให้แมวทิ้งเฟี้ยงทิ้งให้แมวกินนะครับเพราะว่ามันดองให้มันเข้าเนื้อได้ยากแล้วมันก็มักจะเสียเพราะสมัยก่อนไม่มีตู้เย็นแต่ว่ามันเลยกลายเป็นว่าปลาเนื้อแดงมันดองเข้าง่ายกว่าทีนี้พอกินเนี่ยอันเนี้ยคือรสชาติการดองอ่ะมันเข้าไปเข้มข้นแต่ว่าเนื้อมันกระด้างกว่าตัวนี้ต้องบอกอย่างนี้นะเชฟ
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ
ไม่ได้ว่ามันไม่ดีนะมันยังดองได้อีก
ครับ
มันยังดองได้อีกอันนี้ดองกี่วันแล้วครับ
ตัวนี้ ดองเมื่อวานครับเราทำเมื่อวานช่วงเย็นใช่ครับก่อนมาเตรียมถ่ายงานวันนี้
มันมากเลย
ปกติอะวิธีการทำมันซาบะดองคือแล้วแต่ร้านนะครับเรา แล้วเขาเรียกว่าชิเมะซาบะ
ครับ
ชิเมะเนี่ยคือการดองระยะเวลาช่วงหลักชั่วโมงชิโอชิเมะ
อือหือดองเกลือ
คือการดองเกลือแล้วก็สึชิเมะด้วยการดองน้ำส้ม
อือหือ
ครับผมใช่ก็ใช้หลักการประมาณแล้วแต่ที่นะครับที่ญี่ปุ่นจริงๆประมาณสัก3ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยอย่างประมาณสัก3ชั่วโมง4ชั่วโมงแต่แล้วก็แล้วแต่ร้านว่าร้านอ่ะ
อือหือ ครับ
จะปรับยังไงแล้วก็รสชาติที่แต่ละร้านจะชอบจะอยู่ประมาณไหน
อ่า กิน ราคาเท่าไหร่ครับ
ที่ร้านขายอยู่1จาน270บาทอะไรเงี้ย 200
บวกบวกไหมครับเรียนแล้ว
ยังไม่นิดครับมีส่วนลดตามบัตรสมาชิกอีก
อ่าโอเค
<laughs> ใช่ครับ
แต่คือไม่บวกบวกมี service charge มี VAT ไหม
อ๋อมี service charge ครับมี service charge มี
โอเคครับ
VAT ครับผม
คือต้องบอกอย่างนี้นะผมเป็นคนชอบกินซาบะดองนะ ซาบะดองที่เนี่ยนะฮะต้องบอกว่ามันออกมาดีทั้งคู่
ครับ
นะฮะแต่ว่าถ้าคุณต้องการความแบบความ fatty อะกัดไปแล้วแบบ ฉ่ำอ่ะอันเนี้ยคือฉ่ำแล้วสำคัญเลยคือในเลยไหมคือหนังมันหอมมาก
ใช่ครับ
หนังมันหอมเพราะผมรู้สึกว่าแบบ เพราะว่าเรา burn ไฟแล้วมันมีไขมันด้วยหรือเปล่ามันเลยแบบมีความหอมของหนังมากกว่า ส่วนอันเนี้ยไม่ได้ว่าไม่ดีนะฮะแต่คือ อย่างหนึ่งเลยคือเนื้อมันกระด้างกว่า
ใช่ครับ
แต่ว่ามันก็มีรสชาติที่เข้มข้นกว่าโอเคแล้วต่อไปเชฟจะเอาเมนูอะไรมาเสิร์ฟผมครับ
เดี๋ยวต่อไปจะเป็นเมนูซาบะย่างเกลือ
อืมอืม
เดี๋ยวเราลอง test กันว่าถ้าเอาไปทำย่างเกลือจะเป็นยังไง
อืม ถามนิดนึงพี่อันนี้คือปลาซาบะย่างเกลือเนี่ย
ครับ ใช่ครับ
พี่ย่างด้วยกรรมวิธีเดียวกันใช่ปะ
กรรมวิธีเดียวกันจัดการเหมือนกันหมดเลย
ยังไม่ทันกินอ่ะพี่ผมรู้แล้วว่าอันไหนของนอร์เวย์ <laughs> อันนี้แน่นอนเพราะอะไรรู้ไหมคือเมื่อกี้ตอนที่เรากินดิบอ่ะมันเห็นชัดว่าไขมันมันเยอะกว่ามากอ่ะเมื่อกี้ตอนที่ให้ทีมงานนะฮะเอาช้อนตัดลงไปตัวที่เป็นนอร์เวย์ไขมันระเบิดออกมาจากหนังเลย
ใช่ใช่
นะฮะคือแค่ตัดลงไปไขมันก็ฉ่ำออกมาแล้วนะฮะคือ fat content คนละเรื่องอ่ะแต่ว่าเพื่อความแฟร์เราก็ต้องชิมนะเราเริ่มจากตัวนี้ก่อนซึ่งเราคาดว่าได้เป็นซาบะจีน ก็อร่อยนะ
<laughs> เราตั้งใจทำซาบะย่างให้ดีที่สุดเพราะเราคิดกันอยู่ว่าช่วงนี้ ซาบะย่างเนี่ยเป็น เมนูที่มีทุกที่แต่ยังไม่มีใครตั้งใจทำจริงจังเราเลยอยากทำอะไร
แน่นแต่นุ่มมันตัวใหญ่กว่าเยอะเลยนะพี่
ใช่ <laughs> ใช่ครับ
ตัวใหญ่ โทษนะ <laughs> กรอบตั้งแต่ยังไม่ได้เข้าปากเลย อือหือ
ผมอยากจะบอกเหตุผลที่มันกรอบขนาดนี้คือเราไม่ได้นำปลาเข้ามาแล้วก็ทำการย่างหรือคือเราได้เมื่อกี้เราคุยกันเรื่องแหล่งที่มาที่ดีแล้วใช่ไหมครับตอนนี้ขั้นตอนที่2มันคือกระบวนการ
อือหือ ครับ
ที่เราทำเรามีการ aging ปลาด้วย
อ่า
ใช่
บ่มปลา
บ่มปลาด้วยคือทำให้เนื้อปลามัน ได้รสชาติที่ดีที่สุด
ครับ มันเหมือนปลาคนละชนิดกันเลยมีข้าวไหมครับ
มีครับผม นอกจากปลาดีแล้วกระบวนการที่3ที่เราคิดมาคือเรื่องของข้าวเพราะว่าเรารู้ว่าคนไทยอ่ะทานปลาซาบะคู่กับข้าว
อือหือ
ใช่ ข้าวทั้ง2ตัวเนี่ย มันจะมีหนึ่งใช่ไม่เหมือนกันมันจะมี1ตัวที่เราใช้กรรมวิธีของญี่ปุ่นแล้วก็ของนำเข้าจากญี่ปุ่นน้ำแร่ญี่ปุ่น
ไม่เหมือนกันเหรอ
100% ที่นำเข้ามาเพื่อนำมาหุงข้าวโดยเฉพาะ
ถ้วยนี้เหรอพี่
ใช่ครับผม ขอกัดก่อนนะครับผมเดี๋ยวผมส่วนตัว
เชฟก็ไม่รู้เหมือนกัน
ผมต้องชิม
เชฟต้องชิมผมว่าถ้วยนี้
เชฟ
เชฟ เชฟ
แบบนะครับอันนี้คือหนักจริง
ผมว่าอันนี้
ผมว่าน่าจะตัวนี้
เรียนเชิญค่ะ
แปะตูดมาครับแปะตูดมา
นะแปะตูดอันแปะตูดคือ
น้ำแร่ครับ
นี่ไงผมเดาถูก พี่
อ๋อ
ผมบอกแล้วผมเดาถูกเพราะอะไรรู้ไหมอันนี้มีความหวานกว่า
ความหนึบความหวาน
มันหวานกว่ากินแล้วมันแบบมันหวานอ่ะ
เชฟเดาผิด
แล้วพี่
ตายแล้ว
แต่ว่าจริงๆอ่ะถ้ามันจะต่างกันจริงๆอ่ะตอนที่ช่วงที่มันเย็นอ่ะมันจะต่างกันมากๆนะครับเพราะเราใช้น้ำแร่นำเข้า
อือหือ
100% ในการหุงแล้วก็
ครับ
ความหนึบแล้วก็ความหวานของข้าว
ครับ
ใช่ครับ
เดาถูกครับผมเดาถูก
ครับผม
ไหลตึงเลยแม่ง <laughs> ไหลตึงทีนี้ในเรื่องของปลานะพี่
ครับผม
ต้องบอกว่าคือหนังกรอบทั้งคู่แต่เนี่ยมันอันนี้กรอบกว่าชัดเลยเพราะเมื่อกี้กัดไปอ่ะเมื่อกี้น่าจะได้ยินเสียงอยู่เนาะทีนี้ในเรื่องของ fat content โอ้โหพี่ เหมือนปลาคนละชนิดกันเลย
ใช่ครับ
มันเห็นชัดมากเลยนะอ่ะขออีกคำหนึ่ง สำคัญเลยคือมันหวานด้วย
สิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือ ยิ่งวางไว้สักพักหนึ่งอะความแตกต่างยิ่งเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
ต้องบอกว่าถ้ารสชาติเนื้อ มีความเหล็กมากกว่ามีความเข้มมากกว่าของจีนจะเข้มกว่านะพี่
ตัวอย่างซาบะแอตแลนติกเราเนี่ยคือวางไว้สักพักหนึ่งประมาณตอนที่ test กันนะครับ 10-20 นาทีนี่คือยังคุณภาพก็ยังแบบใกล้เคียงกับตอนที่ย่างเสร็จใหม่ๆใช่ครับ
เนื้อเริ่มแห้งแล้วพี่ตัวเนี้ยเริ่มแห้งแล้ว คือรสมันเข้มกว่ามันมีรสของธาตุเหล็กเยอะกว่า แต่ว่าอันเนี้ยคือมันจะไม่ได้มีรสเหล็กเยอะมีความหวานมีความมันมีความฉ่ำแล้วก็หนังกรอบ อ่ะลองดูอีกทีนึงสิ กินกับข้าวที่ไทยถูก
happy สุด
และตอนนี้ก็ถึงเวลาที่ทุกคนลอยคอ
ๆรอคอยครับผม
<laughs> นะฮะก็ตัวต้นเรื่องที่ชวนผมมานะครับชวนผมมาแล้วก็ ไม่มาส่งเชฟมาคุยกับผมนะฮะตอนนี้ถึงช่วงเวลาขายของเขามาแล้ว
ครับ อ๋อ
มาขายของอย่างเดียวเลย
มาขายของอย่างเดียวเลยสวัสดีครับพี่กัน
คนที่มาขายของก็ไม่รู้แพ็กเกจไม่รู้เลย
อันนี้คือพี่กันครับเจ้าของร้านครับขายของเลยครับเชิญ
อ๋อโอเค ก็เซตนี้เป็นเซตที่เรา ร่วมมือกับทาง NSC นะครับ ก็จะเห็นว่าเนี่ยมีเป็นธงนอร์เวย์แล้วก็มีปลา ซาบะ2เซต ซึ่งซาบะเนี่ยเราสามารถที่แบบ ถ้าชอบกินย่างเกลือ หรือมา2คนอยากกินคนละแบบก็สั่งสลับได้คนหนึ่งเกลือคนหนึ่งซอสก็ได้อะไรอย่างเงี้ย มีเป็นปลาย่างเนี่ยเป็น2เซตก็คือคนละเซตเลย
คนละเซตเลย
ในของแต่ละคนก็จะมีสลัดตัวนี้เป็นสลัดไอ้กระหล่ำใช่ไหมที่เป็นซอยแบบญี่ปุ่นตัวนี้ แล้วก็เป็นเครื่องเคียงเป็นผักดองมีไข่ตุ๋นไข่ตุ๋นนี่ก็พิเศษมาก มีน้ำซอสราดที่แบบ อร่อยตัวนี้ผมชอบ แล้วก็จะมีซุปให้อยู่แล้วซุปนี่เติมได้ไม่อั้นข้าวที่หุงด้วยน้ำแร่จากญี่ปุ่นเลย
นึกว่าข้าวพิเศษของพี่ที่ว่านี่คือแปะเทป
แปะเทปไปเลย แปะเทปไปเลย
ก็คือข้าวหุงน้ำแร่แปะเทป
เราจะลองของกันว่าแบบ blind taste แล้วจะรู้ไหมว่ากินแล้วแบบแตกต่างไหม
คนที่ไม่รู้ว่าไม่ใช่ผมพี่คนที่ไม่
จริงๆจริงๆแล้วอาจจะไม่มีใครรู้เลย
รู้คือเชฟอ่ะต่อพี่ต่ออ่ะแล้วก็มีซาบะดองในเซตด้วย
โอเค ใช่ก็คืออันนี้จริงๆเป็นของที่อร่อยมากร้านเราก็คือเชฟเนี่ยจะดองเอง อันนี้คือเราซื้อมาเป็นทั้งสองอันนี้เป็นปลามาจากเหมือนกันเลย แต่อันนึงเราเอาไปดอง อีกอันนึงเราไปเอท
ครับผมแล้วก็อันนี้คือแตงโมกับผลไม้เอ้ยคอน <laughs> แตงโม
อันนี้เป็น ไม่ใช่เป็นแตงโมอันนี้ของหวานของหวานในเซตเนี่ย
ของหวานกับแตงโม
แตงโมนี่คือเสิร์ฟได้ไม่อั้นขอเพิ่มได้ขอเพิ่มได้เพิ่มได้ขนมหวานมีในเซตให้ด้วยนะครับ
อ่าฮะ ครับเป็นไดฟุกุเนาะ
ใช่ข้าว refill ด้วยเหรอโอ้โห
อ้าวเจ้าของร้านยังไม่รู้เลย
ข้าวจากน้ำแร่ไหวไหมเนี่ย ไม่อันนี้คุ้มมากนะเพราะข้าวนี่แพงมาก
โอเค
แพงตรงน้ำแร่เนี่ยน้ำแร่นี่เราที่แพงเพราะน้ำแร่เราเอามาจากญี่ปุ่นเลย
โอเค
เพราะฉะนั้นอันนี้ตกใจเหมือนกันเนี่ยว่า refill ได้โอ้โห refill เอาไปจัดไป
อ่ะ ย้ำอีกทีข้าว refill ซุป refill แตงโม
โอเค
refill น้ำชา
ใช่
refill ปลา refill ไหม
ถูกต้อง ปลา refill ของเราจะไปอยู่ได้ไม่กี่เดือน
<laughs> ราคาครับราคาแล้วเดี๋ยวอันนี้คืออะไรครับ
750 บาท อันนี้อะไรนี่
นะ แป๊บนึง 750
ไม่ใช่เซ็ตร้อยเซ็ตไม่เซ็ตทั้งเซ็ตทั้งหมดเนี่ย750 บาท
ฮะ
ถูกไหม ใช่ครับถูกต้อง
เดี๋ยวพี่ไม่มันตกใจเพราะราคาไง 750บาท
อ๋อตรงราคามันถูกไป
750 บาททั้งหมดนี้แล้วคือมีกระเป๋าให้ด้วย
เนี่ยคุ้มใช่ไหมคุ้ม กินเสร็จไม่พอได้ทั้งถุงกลับบ้านแถมนี่อะไรเนี่ย ไม่ใช่โอเค ยังได้ตั๋วเครื่องบินอีกตั๋วเครื่องบินไปตั๋วเครื่องบินนี่คือได้ลุ้นนะไม่ใช่ได้เลยนะได้ลุ้นได้ลุ้น
อ๋อดูว่ากินปุ๊บได้เลย
ได้ลุ้นได้ลุ้นได้ลุ้นก็คือเดี๋ยวจะไปชิงโชคก็เดี๋ยวให้ประกาศรายชื่อว่าใครจะได้
อ่า โอเคก็เดี๋ยวพวกรายละเอียดพวกนี้เดี๋ยวผมแปะไว้ให้ในแคปชั่นแล้วกัน
ใช่ครับ
ส่วนตัวต้องบอกว่าผมจะไม่บอกว่าอันไหนอร่อยกว่ากันแต่บอก character แล้วกันปลาจีนเนื้อ
อ่าโอเคโอเค โอเค
lean แน่นหนึบมีธาตุเหล็กเยอะมีรสเหล็กเยอะกินเป็นแบบซาซิมินะรสจะเข้ม แต่ว่าถ้ากินกับตัว ขิงที่พี่ปรุงรสมาเนี่ยกินแล้วแบบมันมีความคาวขึ้นนะฮะในขณะที่ตัวนอร์เวย์เนี่ยคือกัดไปแบบโหชุ่มฉ่ำมี
อืม โอเค โอเค
fat เยอะ fat content เยอะนะฮะกินกับขิงนี่คือ
ใช่
perfect เลยอร่อยมาก
เรื่องว่า
นะฮะถัดมาในเรื่องของปลาย่างนะเหมือนปลาคนละชนิดกันเลย
ใช่
คือซาบะจีนนี่คือแบบพอทิ้งไว้ให้เย็นอ่ะเริ่มเหนียวละ
ถูกต้อง
แต่ว่าซาบะนอร์เวย์นี่คือแบบกัดไปปุ๊บโหหนังกรอบเนื้อฉ่ำนุ่มแล้วไขมัน
ยังกรอบอยู่ ใช่
splash ออกมาเฮ้ยคือมันแทบจะเป็นคนละชนิดกันแล้วจริงๆเซตนี้750นะครับก็
ถูกเมื่อกี้
refill ซุปไม่อั้นชาไม่อั้นข้าวไม่อั้นแตงโมไม่อั้นปลาไม่อั้น
ไปกลับบ้าน <laughs> ถ้าปลาไม่อั้นนี่สงสัยจะขายได้แค่อาทิตย์เดียว
โอเคครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะก็
โอเค ครับ
ขอบคุณมากนะครับที่เชิญมาให้มา
ได้ครับ
blind taste กันสนุกๆนะครับแล้วก็หากถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ subscribe channel เราตัวเด็ด channel หรือพรุ่งนี้ก็เริ่มไปกันครับแล้วไปละบ๊ายบาย
โอเค ครับสวัสดีครับ